เมื่อวานไฟดับฝนตกทั้งคืน ก็เลยไม่ได้ตัด เพราะว่าจะ save แบต เอาไว้เผื่อฉุกเฉิน ก็ save ได้ในระดับหนึ่งอ่ะ อ่ะก็หลับไปเฉยเลย ก็สะดุ้งตื่นกลางดึก มาส่ง good night แล้วก็ หลับต่อ วันนี้เดี๋ยววันนี้ตัดให้แล้วก็อัพ เพราะว่า ไม่ได้ทำอะไรเลย นอนนอนนั่งนอนนอนนั่งนั่ง แล้วก็ มันมืดอ่ะ โอเค ดูอีแดงมันไปนั่ง จิ้มโบใส่คนอื่น แค่นี้แหละ วันนี้ประชุม
กิจกรรมสืบสานราชภัฏหนองบัวลอยกระทงนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของจังหวัดตากนะครับ ได้ขอ มติข้อคิดเห็นของหน่วยงาน
ติดอีกที่หนึ่งแล้วนะ เตรียมไปสัมภาษณ์วันที่สิบสองนี้ ดีใจอ่ะ เฮ้ยขอให้มันเป็น เรื่องราวดีๆ ขอให้มัน ได้บรรจุสักทีเถอะ วันนี้รับหน้าที่เป็นคนปิดโรงยิมนะคะเนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ไป ออกกำลังกายกันดีกว่าเรา ปิดโรงยิมวันแรก ลืมไม่ได้ถ่ายเลย มืด แถมน้องที่มาช่วย <laughs> ปิดไฟไล่ลูกค้าด้วย ตลกว่ะ ไม่รู้โดนด่าตามหลังเปล่านะ แต่ที่รู้ๆคือปิดไปแล้วล่ะ ไม่ยอมกลับกันดีนะ <laughs> น้องก็คงรีบอ่ะ บอกอุตส่าห์มารอแล้วยังไม่ยอมกลับกันอีกเงี้ยเนาะ ตอนน้องเขาเป็นลูกค้าใช่ไหม เราเปิดเพลงร้องเพลงปุ๊บน้องเขาก็สวัสดีครับแล้วก็กลับละ พอคราวนี้น้องเขาเป็นคนปิดปุ๊บ พอมาถึงห้องแล้วมันยังไม่มีคนกลับเหมือนกันเลย ปิดไฟเลย <laughs> ตลกดิ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์เครื่องก่อน เพราะเราจะใส่อีกซิม ได้เครื่องมา โอเค เท่านี้แหละ ฝันดี เดี๋ยวไฟดับ